สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ วันนี้ก็มาล้างหน้าให้ดูกันอีกแล้ว เป็นจะมารีวิวนะคะ เขาบอกว่า มีมาร์กอยู่ตัวหนึ่งที่แบบว่า สาวๆใช้กันเยอะมากตอนนี้นะคะ ยอดสั่งซื้อเยอะมากค่ะ เป็นของ Pretty Eve Good Mask นะคะ ตัวนี้ ลองใช้แล้วกล่องหนึ่งนะคะมีอยู่ สามสิบ กรัมนะคะ มีส่วนประกอบ หลายอย่างเลย แล้วก็ได้รับอย.แล้วด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปดูใน เว็บไซต์หรือว่า Instagram ได้นะคะ แล้วก็ กล่องมันเป็นอย่างนี้ ข้างใน เป็นเยี่ยงนี้จ้ะ อันนี้กุ้งใช้มาประมาณ เอ่อ มาร์ก มาร์กนะคะ ประมาณ สองสาม วันมาครั้งหนึ่งวิธีการใช้ก็คือ ทาให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ เอ่อ ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ ก่อนนอน ทาก่อนนอน เสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนเช้าก็ ค่อยล้างออกนะคะ คือสำหรับกุ้งแล้วเนี่ยมัน work มากๆ เพราะว่า กุ้งจะไม่ค่อยมีเวลานอน ก็คือจะทำงานตลอด แล้วก็ วันหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ใช่วันหยุดนะคะ ก็จะมีเวลานอนอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง อืม เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีปัญหาเรื่องสภาพผิวหน้าที่แบบว่าอ่อนล้า แล้วก็ เอิ่ม เป็นสิวง่าย เพราะว่าเรานอนน้อยนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ย ถ้าช่วงไหนที่รู้สึกว่าแบบสิวขึ้น หรือว่าสภาพผิวหน้าค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ ก็คือมาร์คทิ้งไว้ก่อนนอน ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก่อนจะล้างหน้าเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันจะแบบว่าเงาเงา อืม พอล้างออกมาแล้วเนี่ย น่าจะใสมาก อันนี้เดี๋ยว รีวิวให้ดู แล้วก็เดี๋ยวพอถึงพรุ่งนี้เช้า จะมาล้างหน้าให้ดูอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าให้ทา ค่อนข้างหนาพอสมควรนะคะ แต่มันก็ไม่ไม่ถึงกับว่า ขาววอกอะทั้งหน้าแล้วตัวเนื้อครีมเนี่ยมันจะ ซึมเร็วมาก บอกว่ามันมีส่วนผสมของ สาหร่ายจากท้องทะเลลึก แล้วก็ธนาคา คอลลาเจน และอื่นๆอีกมากมาย ไปหาดูในเว็บไซต์นะคะ อันนี้จะมีสิวอยู่เม็ดหนึ่ง แต่ถ้าที่กุ้งสังเกตได้เนี่ยก็คือกุ้งจะเป็นคน กุ้งจะมีกระอยู่บนหน้าจุดหนึ่งแล้วเห็นค่อนข้างที่จะชัด คือกระค่อนข้างที่จะสีเข้ม แต่ตอนนี้นะคะ มันเริ่มบางลงแล้ว ทาทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็รอให้เนื้อครีมมันซึมเข้าไป อันนี้ใช้มา นานแล้วนะ สั่งซื้อมาตั้งแต่ต้นเดือน ตอนนี้ก็จะสิ้นเดือนแล้ว แต่คาดว่าน่าจะใช้ได้อีกสักประมาณ สองสาม ครั้ง ก็กะไปว่ากระปุกหนึ่ง ถ้าเรา Mask เรื่อยๆ สองสาม วัน Mask ทีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือน ราคาไม่แพงนะคะ เข้าไปสอบถามกับ เจ้าของแบรนด์ได้ อันนี้คือ ไม่ได้ขาย แต่ใช้แล้วดี โอเคค่ะ ก็เราก็จะนอนกันสภาพนี้เลย แล้วตื่นเช้าขึ้นมาพรุ่งนี้นะคะ ก็จะหน้าใสรับรองได้ วันนี้ไม่นอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย